ไปใช้ชีวิตแบบนักเรียนอังกฤษแท้ๆ จัดแคมป์ใน boarding school ที่ปลอดภัยสูง Make friends กับเพื่อนๆต่างชาติในแคมป์ซัมเมอร์เด็กอินเตอร์อังกฤษ ต้องโปรแกรมนี้เลย GENT Summer Inter ที่โรงเรียน King's Ely เมือง Cambridge ประเทศอังกฤษ โปรแกรมนี้เหมาะกับน้องๆที่เพิ่งไปซัมเมอร์ต่างประเทศ เพราะที่นี่มีคุณครูและ staff ที่ดูแล ใส่ใจน้องๆมาก ทั้งด้านการเรียน กิจกรรม และการปรับตัว ช่วยให้น้องๆ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ และสนุกกับเพื่อนๆ ได้เต็มที่ แล้วเรื่องเรียนล่ะ เรียนอะไร โปรแกรมนี้น้องๆ จะได้เน้นไปในเรื่องของการ Present Public Speaking และ British Culture
โดยจะแบ่งห้องเรียนตามระดับภาษาของน้องๆ
เพื่อการดูแลที่ทั่วถึง และช่วงบ่าย น้องๆ สามารถเลือกกิจกรรมต่างๆ ได้เอง เช่น กีฬา ดนตรี ศิลปะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ จะได้ทำร่วมกับเพื่อนๆ นานาชาติภายในแคมป์ น้องๆ จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลายอีกด้วย ส่วนทริปเที่ยวก็มีครบให้น้องๆ แน่นอน เพราะจะได้ไปเที่ยวช้อปปิ้งที่ลอนดอน สัมผัสบรรยากาศเมืองมหาลัยอย่าง Cambridge ส่วนหอพัก น้องๆ จะได้นอนในหอแบบนักเรียนอังกฤษแท้ๆ และยังมี group leader ที่จะเดินทางไปดูแลน้องๆ ตลอดโปรแกรม หมดห่วงแน่นอนค่ะ โปรแกรม King's Ely เปิดรับน้องๆ อายุ 9-14 ปี เดินทาง 6-26 July ใครมีแผนไปเรียนต่อมัธยมที่ต่างประเทศ สัมผัสกับชีวิตเด็กหอ ก็ทักมาตามนี้ได้เลย